เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ BITCOIN ในช่วงนี้ผมก็ได้ออกมาย้ำเตือนอยู่บ่อยๆว่านี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วนะสำหรับใครที่ตกรถใครทันขบวนกันบ้างคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างกันหน่อยนะครับใครที่ได้ติดตามช่องของผมก็หวังว่าจะทันขบวนมีของติดไม้ติดมือกันทุกคนเนาะส่วนใครที่ตกรถอีกก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะไม่เป็นไรนะครับวันนี้ผมมาอัปเดตสถานการณ์ bitcoin สั้นๆให้เพื่อนฟังกันเนาะแล้วก็มาอัปเดตเอาคอยเล็กๆน้อยๆกันด้วยครับพร้อมแล้วก็ลุยสวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก็อื่นนะครับเพื่อนๆสิทธิพิเศษสุดๆนะครับสำหรับใครที่คลิกลิงก์ OKX ของผมที่อยู่ใต้คลิปหรืออยู่ใต้คอมเมนต์ของผมเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าห้อง LINE เทรดฟรีที่ผมได้มีการวางแผนแบ่งปันมุมมองไว้เนาะใครที่อยากเข้าห้องเทรดแบบนี้นะครับเงื่อนไขง่ายๆก็คือเพื่อนๆคลิกลิงก์ของผมเท่านั้นจากนั้นก็โอนเงินเข้ามาเทรดนะครับและก็สแกน คิว อาร์ Code Line นะครับทักบอกได้เลยว่าอยากเข้าห้องเทรดใครที่มีบัญชี OKX อยู่แล้วอยากย้ายมาเทรดกับผมก็สามารถทักบอกในห้อง LINE สแกน คิว อาร์ Code มาบอกผมได้เลยซึ่งตามคลิปล่าสุดที่ผมได้บอกไปเลยนะครับว่า BITCOIN เนี่ยนี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วสำหรับใครที่ตกรถนะครับเพื่อนๆก็ได้ทำตามแผนหรือเปล่านะครับใครที่ได้ฟังคลิปของผมก็หวังว่าจะทันขบวนการซึ่งผมก็ได้เข้าเทรดไปตั้งแต่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย โดยประมาณนะครับแล้วก็ได้บอกให้เพื่อนๆเนี่ย ที พี ไปเรียบร้อยแล้วเนาะในภาพระยะสั้นวันนี้นั่นเองนอกเหนือจาก BITCOIN นะผมก็ได้มีการอัปเดตเอาคอยไปในช่วงของเมื่อวานนี้อยู่สองเหรียญนะก็จะเป็น XRP แล้วก็ Matic นะครับอันนี้ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับก็ ที พี กันไปแล้วแต่ผมไม่ได้หมายความว่าแผนของผมเนี่ยมันจะได้กำไรทุกไม้นะเพื่อนๆมันไม่ใช่เนาะและผมก็มีในส่วนของการ เอ็ม เอ็ม เงินบอกไว้แล้วเนาะว่าเราจะเข้าเทรดเนี่ยด้วย position ขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเพื่อป้องกันการล้างพอร์ตของเรานะไม่พอร์ตเราโตแบบยั่งยืนนะใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ OKX ได้เลยนะครับซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปล่าสุดเนาะผมว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของคนที่ตกรถนะครับผมก็ทำโซนไว้เพื่อนๆหมดแล้วบอกไว้อย่างละเอียดเรียบร้อยแล้วแล้วก็จุดเข้าเทรดของผมเนี่ยอยู่ประมาณ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย เนาะก็จะอยู่ช่วงแถวๆปลายไส้เทียนแถวๆนี้เนาะ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย ประมาณเนี่ยแถวๆนี้เลยนะครับก็เป็นช่วงที่ผมได้บอกไปนั่นแหละว่านะครับโฟกัสให้ดีๆนะนี่คือโอกาสสุดท้ายและสิ่งสำคัญเลยก็คือผมเนี่ยอัปเดตในแฟนเพจอยู่เรื่อยๆนะว่า BITCOIN เนี่ยย่อมารับแล้วนะครับนี่คือโอกาสสุดท้ายจริงๆเนี่ยผมก็อัปเดตคลิปให้แล้วด้วยหวังว่าทุกคนจะทันขบวนจริงๆนะผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับก็บอกได้เท่านี้แหละนะครับอ่ะฉะนั้นใครที่อยากมาเทรดกับผมเนาะก็คลิกลิงก์ OKX แล้วก็ทักไลน์มาบอกผมได้เลยนะครับซึ่งจะสังเกตได้ว่าในภาพระยะสั้นเนี่ยแท่งเทียนของ BITCOIN นะต้องบอกว่ายังปิดได้ไม่สวยงามสักเท่าไหร่นะครับยังคงเป็นการทิ้งไส้เทียนเอาไว้ที่ยังคงต่ำกว่า สามหมื่นแปดพันสองร้อย ดอลลาร์อยู่นะครับเป็นการปิดทิ้งไส้เทียนเอาไว้และก็จะเห็นได้ว่าสภาพคล่องเนี่ยมันเริ่มเบาบางและไอ้โซนด้านบนเนี่ยยังเห็นว่าสภาพคล่องด้านล่างยังคงมีฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วถ้าเรามองตามในฝั่งของสภาพคล่องแล้วก็เปรียบเทียบกับในฝั่งของแท่งเทียนของ BITCOIN ในห้วงปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีโอกาสที่ BITCOIN เนี่ยอาจจะยังไม่ได้พุ่งอย่างรุนแรงมากนักนะครับซึ่งสิ่งที่ผมมองอาจจะเป็นในฝั่งของการที่ sideway ลงมาหาแนวรับสำคัญของ trend line อีกสักรอบหนึ่งได้อยู่นะครับฉะนั้นแล้วครับใครที่เทรดไปก่อนหน้านี้นะก็เลื่อน stop loss บังทุนให้ดีๆนะผมยังมองโอกาสในการร่วงลงมาพักตัวของเขาอยู่จากสภาพคล่องเอง สอง เหตุผลสนับสนุนนั่นก็คือ bearish divergence เกิดขึ้นแล้วเนาะใน time frame สิบห้า นาที แล้วก็ในส่วนของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วมันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันเนาะระหว่างในฝั่งของโมเมนตัมก็ในส่วนของสภาพคล่องที่เกิดขึ้นในภาพระยะสั้น ฉะนั้นแล้วผมจะมองโอกาสสำหรับ Bitcoin ที่อาจจะเกิดการย่อพักตัวเกิดขึ้นได้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งสิ่งที่ผมมองนั่นคือในฝั่งของ rising wedge ที่อาจจะเกิดขึ้น กรณีที่อาจจะเกิดขึ้นนั้นหมายความว่าอาจจะเป็นกรณีในการ rebound นะครับแถวๆนี้แหละ แถวๆช่วง high เดิมแถวๆนี้แหละ เพื่อที่จะปรับตัวลงอีกรอบหนึ่ง ซึ่งไอ้การปรับตัวลงตรงนั้นเนี่ยนะครับก็จะใกล้เคียงกับในฝั่งของ trend line ที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับที่เรามีการทิ้งไส้เทียนมาอยู่เรื่อยๆเห็นไหมยก low ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยกมา low นี้อาจจะยกมาอีก low หนึ่งเป็น low นี้ก็ได้นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าในห้วงของแท่งเทียนในภาพระยะสั้นเนี่ยมันปิดไม่ค่อยสวย ดันมีสัญญาณในการกลับตัวเกิดขึ้นด้วยนะครับหรืออาจจะเกิดเป็นการ sideway เกิดขึ้น ผมเลยมองว่า Bitcoin เนี่ยจะยังไม่ได้พุ่งอย่างรุนแรงต่อจากนี้นะครับอาจจะใช้เวลา sideway ต่อไปก่อน และเรามาดูอีกโมเมนตัมหนึ่งนะครับที่ผมได้บอกไปแล้วในฝั่งของเส้น เอ็ม เอ ใน time frame daily นะครับ เอ็ม เอ ยี่สิบ time frame daily ถ้าเรายังปิดไม่หลุดพร้อมทั้งอะไรครับกลับมาหาบริเวณ trend line อีกครั้งหนึ่งอันนี้คือโอกาสสำหรับใครที่ตกรถแล้วนะครับก็เด้งขึ้นมาถึง สามหมื่นแปดพัน ก็ถึงเป้า ที พี ในภาพระยะสั้นของเราแล้ว ใครที่จะถือ spot ยาวๆเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันเนาะส่วนแผนของผมเนี่ยอัปเดตให้เพื่อนที่คลิกลิงก์ OKX ของผมเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ไลน์มาเข้าร่วม community กับผมได้นะครับ ซึ่งฉะนั้นแล้วในฝั่งของเส้น เอ็ม เอ นี้จะเป็นแนวรับสำคัญของเราต่อไป ก็อยู่ราวๆประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันดอลลาร์เพื่อนๆก็เอาเป็นจุดรับสำคัญแล้วกันนะครับว่าใน time frame daily ปิดเต็มๆแท่งหรือเปล่า ปิดเต็มๆแท่งแล้วก็โบกมือ bye bye อย่างที่ผมได้บอกไป เพราะว่าถ้าเราปิดหลุด trend line เมื่อไหร่เราก็แค่ยอมแพ้ ผมใช้คำว่าปิดหลุดแบบเต็มๆแท่งด้วยนะ ไม่เอาแบบทิ้งไส้เทียนเอาไว้นะครับ แบบนั้นผมจะไม่นับเนาะซึ่งก็มาย้ำเตือนกันต่อไปก็คือ ขาที่ สี่ หรือขา E ของเรานะครับที่เราได้คุยกันไป เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าขา E ของผมเนี่ยเราจะมองโอกาสในการกราฟที่ Bitcoin เนี่ยจะปรับตัวขึ้นไปต่ออย่างต่อเนื่องได้อยู่นะครับ จุดนี้หลุดขา E เมื่อไหร่จะเป็นจุด cut ของเราในภาพใหญ่ๆเนาะที่เราจะมองกาวกันเนี่ยก็คือเช่นขึ้นไปถึง สี่หมื่น สี่หมื่นสองพัน หรือแม้กระทั่ง สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยเราจะตัดโอกาสทันทีนะครับมันจะเป็นการปิดหลุด trend line แนวโน้มขาขึ้น หรือปิดหลุดในฝั่งของการนับ wave ที่เป็นขา สี่ เพื่อที่จะขึ้น ห้า ทันที ฉะนั้นแล้วจุด cut ของเราก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมจะไม่บอกให้เพื่อนกาวมากมายขนาดนั้นนะเราก็เอาเหตุผลเนี่ยสนับสนุนมาย้ำเตือนนะครับว่าเราจะ run trend ด้วยแผนแบบไหนอะไรยังไง อันนี้คือเหตุผลหรือจุด cut ของเรานั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วนะครับเพื่อนๆใครที่อยากจะเข้าเทรดนะผมก็มองว่าเดี๋ยวอาจจะรอรับแถวๆ trend line อีกรอบนึงนะถ้าเขาลงมานะถ้าไม่ลงมาก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมก็ได้มีการปิด ที พี กันไปแล้วนะครับสำหรับไม้ที่ run trend ระยะสั้นตรงนี้นะใครที่อยากจะเทรดในฝั่งของ Rising Wedge หรืออยากจะเทรดสวนเทรน เพื่อนๆก็ลองพิจารณาวางแผนการเทรดดูนะก็อาจจะเป็นแถวๆนี้นะครับจุด ที พี อาจจะเป็นแถวๆในฝั่งของ trend line ขาขึ้นตรงนี้นะครับไปมาอัปเดตเอาคอยกันบ้างนะครับก็จะเป็นในฝั่งของ Matic Matic เนี่ยผมมองเป็น Head and Shoulder แล้วก็มีการปิดหลุด confirm ขึ้นมา test ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน ยังคงเป็นการทำ lower low ในภาพระยะสั้นอยู่นะเพื่อนๆก็จะเห็นว่า high low high low อันนี้ก็เป็น high low อยู่เนาะแล้วก็ target ของเขาเนี่ยผมมองไปที่บริเวณกรอบสีเขียวๆตรงนี้นะครับก็ไม่ได้มั่นใจว่าจะลงมาถึงหรือเปล่านะครับแต่จะสังเกตว่าใน time frame สี่ชั่วโมงสำหรับ Matic ในฝั่งของ Stochastic เนี่ยขึ้นมาบริเวณโซน oversold แล้ว ฉะนั้นก็ไม่ควรไล่ราคาแล้วเนาะที่รับสำคัญสุดๆสำหรับ Matic เนี่ยอาจจะอยู่ราวๆสักประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ลากยาวไปจนถึงนะครับ low นี้เลย ศูนย์จุดหกหนึ่ง อันนี้เป็นกรอบที่ผมมองว่า Matic เนี่ยอาจจะเป็นการย่อนะครับในภาพใหญ่ๆเลยนะ เพื่อที่จะไปต่ออะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องรอย่อนิดนึงเนาะ ไปก็เป็น Solana นะครับ อันนี้ผมก็ทำไว้เป็นเหมือน wedge เนาะ เป็นการ sideway แบบนี้นะครับ อันนี้ก็กลับมาที่ trend line ยังไม่ได้หลุด ผมก็เลยมองว่าโอกาสของ Solana เนี่ยยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่ออีกรอบหนึ่งอยู่ target คร่าวๆก็คือแถวช่วง high เดิม หรือสักประมาณ เจ็ดสิบ ดอลลาร์โดยประมาณ ถ้า เจ็ดสิบ ดอลลาร์ปิดแท่งเทียนแบบเต็มๆแท่ง ผมก็มองลากยาวไปถึง เก้าสิบ ดอลลาร์ได้อยู่นั่นเอง ปิดหลุด trend line เมื่อไหร่ อันนี้เรายอมแพ้นะครับ เนื่องจากโมเมนตัมยังคงเป็นฝั่งขาขึ้นอยู่ในสำหรับของ MACD และก็ Sto เนี่ยอยู่โซน oversold อยู่เลย ผมก็เลยมองโอกาสที่ Solana เนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปก็เป็นในฝั่งของ XRP ซึ่งผมก็ได้มีการเข้าเทรดไปโซนนี้เนาะ และผมก็เป็นการเล่นสั้นนะครับ ที พี สั้นๆแถวๆนี้นะครับ แถวๆนี้นะ อาร์ อาร์ ก็เป็นประมาณ สาม เท่าเนาะ ซึ่งอันนี้ผมก็ได้ปิดไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ Sto เนี่ยอยู่โซน oversold แล้ว ฉะนั้นก็ไม่ควรไล่ราคาตรงนี้แล้ว อาจจะมีการย่ออีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ XRP เพื่อเกิดเป็น pattern double bottom ก็ได้นะกรณีนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้มีของสำหรับ XRP อยากจะเข้าเทรดจุดที่มันคุ้มเสี่ยงก็รอแถวๆ low เดิมเลยกันเนาะแถวๆไส้เทียนที่มีการทิ้งเอาไว้เลยกันนะครับ หรือรอ Sto ใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย reset ก่อนก็ค่อยเข้าเทรดแล้วกันนะครับ การไล่ราคาตอนนี้ยังไม่คุ้มเสี่ยงสักเท่าไหร่ หลุดแล้วก็ยอม cut แล้วกันสำหรับ XRP Target คร่าวๆผมมองไปที่ ศูนย์จุดหกแปด แล้วก็ช่วง high เดิมนะครับแถวๆประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสอง หรือประมาณนะสำคัญก็คือจุด cut loss ด้วยนะครับครับเพื่อนๆและใครที่อยากวางแผนเทรดทุกๆแผนกับผมแบบ Exclusive จริงๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถกดสมัครหน้าช่อง YouTube ของผมได้เลยนะ ผมจะอัปเดตข้อมูลเนี่ยทุกๆแผนทุกๆมุมมองเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกเหาฉลามเท่านั้น ผมจะอัปเดตข้อมูลใน YouTube แล้วก็ใน Discord นะเป็นห้อง Member นะครับเพื่อนๆสมัครตกเพียงแค่วันละสิบ บาทเท่านั้น หรือเดือนละ สามร้อย บาท เป็นการให้กำลังใจผมและกันนะครับ กดสมัครโดยใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เนาะถ้าใครใช้ iOS ก็เปิด YouTube ของผมเนี่ยผ่าน Safari นะครับ กดสมัครได้เลยครับ ซึ่งเรามาดูทิศทางของ Bitcoin ในภาพใหญ่เนาะจริงๆ ก็ต้องบอกว่าขึ้นมาถึงในฝั่งของแนวต้านสำคัญแล้วแหละแถวๆโซน สามหมื่นแปดพัน หรือ สี่หมื่น ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าแท่งเทียนเนี่ยจะเป็นการปิดทะลุ เหนือโซนนี้ขึ้นไปได้ไหม ถ้าทะลุได้นะเป้าของเราก็จะกาวหน่อยที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน โดยประมาณนะ ก็จะตรงกับการนับ wave ที่จะเป็นในฝั่งของการ confirm ขา ห้า เนาะพอดีนะครับ แต่ถ้าแท่งเทียนปิดไม่สวย มุมมองนี้เราก็จะตัดออกนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญเลยในห้วงนี้เนี่ยนะครับใน time frame daily เนี่ยสัญญาณเนี่ยมันเริ่มจะเป็นสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นเป็นระยะระยะแล้ว เพื่อจะเห็นได้จากอดีตที่ผ่านมานะครับ เมื่อเกิดสัญญาณ bearish divergence เมื่อไหร่นะครับ แต่ละช่วงเลยนะ มันมีการปรับตัวขึ้นมาจริงนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีแท่งเทียน confirm นะครับว่าเป็นแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวัง ต้องระมัดระวัง การกาวของเราก็จะตัดออกไปก่อน เพราะว่าราคามีโอกาสที่จะย่อ เพื่อนๆก็ต้องทำความเข้าใจว่าจริงๆ ราคาของเราเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาเยอะมากพอสมควรจริงๆนะครับ ยังไม่ได้มีการย่อพักตัวแรงๆสักครั้งเลยจะเห็นได้จากอดีตมีการย่อพักตัวนะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเกิดขึ้นได้นะเป็นเรื่องปกติการย่อตัวตรงนั้นอาจจะเป็นการย่อตัวเพื่อไปต่อได้อยู่นะครับ ตรงนี้เรายังไม่ได้ย่อพักตัวแรงๆเลยสักรอบเดียวนะครับ ยังไม่มีเกิดขึ้นเลย ฉะนั้นแล้วนะครับ ใครที่จะไปไล่ราคา อันนี้ต้องระมัดระวังเอาไปด้วยนะผมก็เอามาย้ำเตือนนะครับ จะได้ไม่ต้องกาวจนเกินไปนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่านะครับ ถ้าขึ้นมาถึงแถวโซนเนี้ยเนี่ยอาจจะเป็นในการย่อพักตัวลง B ก็ได้นะ หรือเป็นการย่อภาพใหญ่ๆที่ผมได้บอกไป อาจจะตั้งแต่ สามหมื่นสามพัน จนถึงช่วงราวๆประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน โดยประมาณเป็นไปได้นะครับ ก็จะเป็นตามภาพนี้เลยนะครับเนี่ยย่อลงมา สองหมื่นแปดพัน โดยประมาณ แถวๆนั้นมีจุดเปิด gap ทิ้งเอาไว้อยู่นะครับ แต่ว่าตรงนั้นยังเป็นแนวรับสำคัญของเราได้อยู่ นั่นเองนะครับ อันนี้ผมพูดถึงในภาพที่มันใหญ่มากๆนะ แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนเทรดของตัวเองนะครับเพื่อนๆ อยากเข้าห้องเทรดฟรีๆตลอดชีวิต เพื่อนๆก็แค่คลิกลิงก์ OKX ที่อยู่ใต้คลิปของผมนะครับ ผมก็มีวางแผนเทรดกับเพื่อนๆ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับก็คือการเทรดวันต่อวันนะครับ การแชร์แบ่งปันมุมมองต่างๆ การ management เงินของเพื่อนๆให้อยู่รอดปลอดภัยนั่นเอง ก็คลิกลิงก์ OKX สแกน คิว อาร์ Code Line นะครับ ทักมาบอกได้เลยนะว่าอยากเข้าห้องเทรด ใครที่มีบัญชี OKX อยู่แล้วอยากย้ายมาเทรดกับผมก็แจ้งบอกในห้องไลน์ได้เลยนะครับ ส่วนในภาพระยะสั้นเนี่ยผมก็มองเป็น rising wedge เนาะ เดี๋ยวผมจะไปเทรดกับเพื่อนๆ member หรือเพื่อนๆ OKX กันแล้วเนาะ ส่วนใครที่เทรดเองอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ระมัดระวังในการเข้าเทรดกันด้วยเนาะ ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ โอกาสที่จะเกิดขึ้นต่างๆ มันเป็นยังไงนะ เพื่อนๆก็ลองเอาแผนของผมเนี่ยไปวางแผนเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ แล้วก็ผมมีกิจกรรมนะครับสำหรับ community ของผมเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมแจกรางวัลสูงถึงร้อย ยู เอส ดี ที ต่อสัปดาห์นะเพื่อนๆ ก็สามารถมาเข้าร่วม community เล็กๆ เหาฉลามกับผมได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้เนาะ ก็คลิกลิงก์โอเคของผมได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆบอกว่าข้อมูลของผมในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆเนาะ ใครที่ทันขบวนหรือตกรถยังไงก็คอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างกันหน่อยเนาะ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กับวันใหม่กับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ